สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคน วันนี้จะพามาชมบรรยากาศ ที่ทำงานนะคะทุกคน ที่ฟาร์มผัก ไม่ได้ถือไม้กันสั่นมาด้วย สวัสดีตอนเช้าๆนะคะทุกคน บรรยากาศรอบๆฟาร์ม ตอนนี้เราอยู่บนเขานะคะทุกคน มีแต่เขาล้อมรอบ แต่ว่ามันมีหมอกค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่า ภูเขา ข้างบน นู่นข้างบนนู้นจะเป็นรีสอร์ทนะคะทุกคน ดูนี่ เนี่ยปลายมีดชี้ เป็นรีสอร์ท เป็นโดม เป็นตึก อยู่บนเขาสูงๆ พามาดูผักสวยๆ วันนี้เราก็จะมาเก็บผักกันอีกเหมือนเดิม รอทีมงานมาก่อน ทีมงานยังมาไม่ถึงฟาร์ม นู่นนะคะทุกคน ฟาร์มยาวไปถึงข้างล่าง แล้วก็นู่น ไปจนถึงสุดตรงนู้นเลยนะคะ ไกลๆนู่นนะคะ อยู่ที่นี่เขานิยมปลูกผักกันเพราะว่าอากาศมันเย็น มีพี่น้องบางคนถามว่าอยู่ที่ไหน อยู่ที่ประเทศไทยนี่แหละค่ะทุกคน ไม่ได้อยู่ที่เกาหลีนะคะ อยู่ที่ประเทศไทย กินข้าวอิ่มมาใหม่ๆ ผักสลัดสวยๆ